ปวงชาวไทยน้อมใจ บังคม ยากรประนมเหนือเสียงกล่าว ในวันเฉลิมพระ
พี่เบิร์ดคะเพลงที่พี่เบิร์ดได้รับมอบหมายให้ร้องในคอนเสิร์ตครั้งนี้คือเพลงอะไรคะ
บทเพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้นะครับที่ร้องเดี่ยวนะครับโซโล่เดี่ยวแล้วก็จะมีเพลงที่ทางกองทัพเรือแต่งถวาย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
80 พรรษาองค์ราชินี
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีเพลงที่ทางแกรมมี่เราแต่งถวายอีกเพลงหนึ่งครับเรื่อง
ค่ะ
ชื่อเพลงสายยาแผ่นดินครับ
อืมเห็นว่ายากมากๆค่ะ
ทุกเพลงยากหมดเลยครับแล้วก็ คือ คนที่ร้องเพลงที่ไม่ได้ค่อยคุ้นกับการร้องกับ orchestration เนี่ย จะต้องปรับตัวครับปรับตัวปรับเสียงพลังเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
แต่ก็มีน้องๆคอยช่วย
ค่ะซ้อมมานานหรือยังคะพี่เบิร์ด
ครับซ้อมต้องซ้อมครับซ้อมเยอะๆซ้อมทั้งที่บ้านและซ้อมที่นี่ครับแต่ว่ามีน้องที่คอยคุ้นๆนะครับนี่ก็สยามกุลการรุ่นพี่เบิร์ดนะครับแล้วก็
อืม
นี่ลูกของผู้หญิงที่พวัน
อืม
ครับวันนี้แหละครับเราจะได้เจอครับเราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรกัน
อืมค่ะซ้อมหนักขนาดไหนคะที่ผ่านมา
ซ้อมหนักครับก็เขาบอกว่าไปเอาพลังมาจากไหนจริงๆแล้ว มันกลัวไม่ดีมากกว่าครับเพราะว่างานนี้กองทัพเรือได้
อืม
ร่วมกับสภากาชาดถวาย 80 พรรษาพระราชินีเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากครับ
อืม
จะมีวันที่ 28 29 สิงหานะครับวันที่ 28 เนี่ยพวกเราไปดูกันได้เพราะว่าเป็นรอบธรรมดาแต่ว่าวันที่ 29 ก็จะเป็นรอบที่เจ้านายเสด็จครับ
ค่ะ ให้พี่เบิร์ดพูดเป็นตัวแทนพูดเกี่ยวกับ นักร้องท่านอื่นๆ
พี่เบิร์ดว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเรา ภาคภูมิใจจะได้ถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะครับ 80 พรรษาพระราชินีท่านทรงเหน็ดเหนื่อยมามากมายแล้วนี่เป็นเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นเองที่เราจะสามารถจะแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านก็ด้วยเสียงด้วยใจของพวกเราแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือด้านหลังนั้นนะครับ ทั้งวงเลยครับนั่นแหละครับทั้งเส้นสายเส้นเสียงแล้ว เราคงจะ ได้ดูกันครับวันที่ 28 แต่เบิร์ดไม่ทราบว่าจะออกทีวีช่องไหนหรือเมื่อไหร่นะครับ
อืมค่ะ
ให้น้องพูดมั้งไหมหนึ่ง
ไม่รู้จะพูดอะไรพี่เบิร์ดพูดหมดแล้ว
ความสามารถให้พี่เบิร์ดการันตีความสามารถของน้องๆที่มาร่วมในครั้งนี้ด้วย
อ้าว โอ้พวกนี้เก่งมากครับนี่ เขาเป็นนักร้องเสียงกลางแล้วก็ร้องกับออเคสตราตลอดเวลาครับ
ค่ะ
แล้วก็
ทั้งแก้ม
โทษนะคะพี่เบิร์ดค่ะเห็นว่าจะมีเพลงพิเศษของแกรมมี่
ใช่ครับครับ
พอเปิดเผยได้ไหมคะหรือว่าต้องรอวัน
ได้ครับได้ครับแต่ว่าเรายัง
ค่ะ
<coughs> มากันแบบร้อนๆเลยครับออกจากเตาเลยครับชื่อเพลงสายใยแผ่นดินนะครับเป็นการพูดถึงพระองค์ท่านได้หยิบเอา ทรงหยิบเอาแค่เหมือนแบบเศษพืชต่างๆมาร้อยเป็นศิลปาชีพจากคนที่มืดมนมองอะไรไม่เห็นอนาคตก็กลายเป็นชาวบ้านมีงานทำอะไรเงี้ยนะครับ
เดี๋ยวได้ฟัง sample ไหมคะ
วันนี้ยังไม่ทราบเลยว่าทางวงเราได้ rearrange เป็น orchestration หรือยังนะครับแต่ได้ฟังแน่นอนครับ
พี่เบิร์ด ร้องสามเพลงใช่ไหม
3 เพลงครับจะรอดหรือเปล่ายังไม่ทราบเลยครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้ฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ฝากเชิญชวนเลย
ครับ กองทัพเรือนะครับร่วมกับสภากาชาดไทยได้ถวายความจงรักภักดี 80 พรรษาพระราชินีนะครับจะมีขึ้นวันที่ 28-29 สิงหาที่ ศูนย์วัฒนธรรมนะครับวันที่ 28 ถ้าเผื่อว่าใครที่อยากดูใครที่อยากไปร่วมฉลอง ไปร่วมถวายความจงรักภักดี เบิร์ตก็ไม่รู้รายละเอียดนอกจากมาที่กองทัพเรือนี่เลยครับ มาติดต่อรับบัตรไปเลยครับแต่วันที่ 29 ไม่ทราบเพราะว่าวันที่ 29 เป็นวันที่เจ้านายเสด็จนะครับ น้องๆพูดกันเก่งทุกคนเลยนะ ดูสิครับว่า slender ไหมครับช่วงนี้เพราะว่าเริ่มเต้นกันแล้วครับแล้วก็เริ่มทำเพลงเริ่มวางโชว์เริ่มทำทุกอย่างอย่างที่ข่าวพวกเราได้เห็นนะครับแล้วก็มีการเริ่มปรับจูนเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา ยังสามารถที่จะ footwork ได้ว่าตรงนี้ดีตรงนี้ไม่ดีกำลังไขน็อตกันอยู่ครับ
ค่ะ อืมอืม
โอ้ยอยากเป็นคนดูครับ
เออน้ำหนักลดลงบ้างหรือยังคะพี่เบิร์ด
หนก <laughs> ยัง 74 อยู่เลยครับ
เออ
มี six pack ครับตอนนี้เป็น one pack อยู่ครับ
จะเปิดโชว์ไหมคะในวันนั้น
น่าสนใจนะ
เออนักร้องวัยรุ่นก็ทำกันทั้งนั้น
เฮ้ยได้ พี่จะ7แพ็คให้ดู
ค่ะแล้วสำหรับแขกรับเชิญล่ะคะเพราะว่าทุกครั้งต้องมีแขกรับเชิญเป็นซุปตาเมืองไทยนะครั้งนี้ล่ะคะ
ใช่ครับคราวนี้นะครับคือเนื่องจากคราวนี้เป็น celebrate หรือว่าฉลอง 25 ปีของแบบเบิร์ดที่ผ่านมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
guest ของแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมาเพลงของแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
พี่เบิร์ดไม่สามารถ จะเป็นคนเลือกหรืออะไรได้เลยอ่ะ
ค่ะ
พี่เล็กกับทีมจะเป็นคนทำเพราะว่า
อืม
โอ้โห <coughs> เวทีก็
อือหือ
โอ้โหแบบว่าโอ้โหอะ
เออ
<laughs> คืออยาก
แดนเซอร์อีก
คือ นั่นแหละ
ถึงวันนั้นเร็วๆ
ใช่คืออยาก ขนาดเข้าห้องซ้อมครับก็ยังตื่นเต้นมือเย็นตลอดเวลาเลยครับวันนั้นไปดู
ค่ะ
คอนเสิร์ตของดาวก็แบบอยากจะขึ้นไปจังเลยแค่เขา run through นะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าของเราก็เตรียมไว้เต็มที่แต่ว่าเราต้องทยอยออกทยอยซ้อมครับกำลังตื่นเต้นมากๆกำลังนับถอยหลัง อีก 3-4 เดือน เย็นไหม
เย็นเลยเย็นมาก
<coughs> ครับ
ค่ะ
คือพร้อมครับพร้อมที่จะเล่นพรุ่งนี้ได้ก็เล่นเลยแต่ว่า
ค่ะ
เรามีกำหนด
อืม
เดือนพฤศจิกา
แต่ว่ารายละเอียดยังไม่ทราบอะไรมากแต่ตอนนี้คือความฟิตซ้อมในส่วนของพี่เบิร์ดเนี่ยกำลังเร่งทำกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับกำลังสนุกมากครับกำลังสนุกมาก
ค่ะแต่ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับแขกรับเชิญ
โอ้ยลองสิลองผิดหวังสิลอง
เออ
ได้เห็นดีกันละ
ค่ะ
ไม่มีครับไม่มีผิดหวังแน่นอนครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยบอกว่าการที่เรามีกันในวันนี้แล้วเรามาเจอกันใน 25 ปีของแบบเบิร์ดแล้วมีค่าที่สุดสำหรับพวกเราแล้วครับ
ค่ะ มันจะใหญ่ที่สุดเลยเท่าที่เคยมีมาไหมคะสำหรับคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดไม่สัญญาว่ามันจะเป็นขนาดของโชว์แต่พี่คิดว่ามันเป็นของใจมากกว่าที่เราเดินกันมายาวนานถึง 25 ปีแล้วแล้วยังมีอีกครับยังมีอีกและพี่เบิร์ดอยากนับรอบนี้เป็นรอบที่1ของแบบเบิร์ด
ค่ะ อืม
พี่เบิร์ดอย่างนี้จะมีเพิ่มรอบขยายอีกไหมคะ
เกิดใหม่เลย
คือแล้วแต่ตอนนี้มันก็ไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเรากำลังจะดูว่าถ้าเผื่อในเดือนพฤศจิกาเนี่ย ปัญหาเรื่องสถานที่ของเราใช่ไหมครับก็จะมีบล็อกไว้
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นเราอาจจะกระโดดข้ามไปกุมภาอีกครั้งหนึ่งอุ้ยบอกหมดเลยนี่
ค่ะ ว้าย เออหลุด
บอกหมดแล้วพี่เล็ก คือตอนนี้เราจองได้ประมาณสัก ประมาณหนึ่งครับหลังจากนั้นเนี่ยค่อยดูกันว่าอย่างคราวที่แล้วเราเล่นไป 8ใช่ไหมครับอังกอร์อีก4เพราะว่าปัญหาเรื่องสถานที่ครับ
ค่ะ อังกอร์ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ที่เราน้อยครับไม่เป็นไร
อืมล่าสุดค่ะพี่เบิร์ดวงเบอร์รี่โคโบของญี่ปุ่นเอาเพล้งเรามาซิงไปเป็นยังไงบ้างคะได้ฟังหรือยัง
โอ อาริกาโตไซมาสตาขอบคุณมากๆครับคือน้องๆเขาชอบนะครับเขาชอบ2 เพลงเลยเรามาซิงกับ
เออ ค่ะ อืมอืม
Too Much นะครับ
อ่าค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆครับเรากับ น้องๆก็เราอยู่ในโลกเดียวกันนะครับ
อืมอืม
โลกของเสียงเพลงเดี๋ยวเขาชอบเพลงของเราแล้วก็เอาไปร้องเอาไปเต้นพี่ว่า ชาติไหนก็เหมือนกันนะครับว่าได้ยินแล้วมีความสุขแล้วก็ happy ด้วย
อืม
Too Much เนี่ยจริงๆอ่ะมีภาษาจีนด้วยนะครับเส้นเส้นเส้นจ้าโจโจอยู่ตัวดิปาวาจ้ากงจุยพี่เอาบอกอีกแล้วหมดกันเลยเฮ้ยสีช้าง
อ๋อ เออ กำลังจะมีกำลังจะปล่อยใช่ไหม
หรือว่าจะไป go
ครับ
เออ
inter คะ
แล้ว
กำลังคือทำไว้เสร็จแล้ว
อ่า
ของเยอะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะอะไรไงเมื่อไหร่
อืม คืออันนี้พี่เบิร์ดร้องเองเลยแต่เป็นภาษาจีน
ใช่
โอ้โห เป็นคือเดี๋ยวนี้ดาราเขาจะฮิต go inter ไปจีนไปอะไรอย่างนี้กัน
พี่อยู่ที่นี่แหละ <laughs> ที่จะล้อมาที่นี่
พี่เบิร์ด
ของอินเตอร์คัมครับ
เออ
เรารักษาสมดุล
ไปเกาหลีบ้างไหมคะ
ยังเลยครับว่าจะทำ
ไปร้องให้เกาหลีอะไรอย่างงี้ไปตีตลาดบ้านเขาบ้าง
ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยววันเวลาที่จะมาถึงเนี่ยพี่เบิร์ดว่า
ค่ะ อืม
หลังจากแบบเบิร์ดไปแล้วคงมีอะไรสนุกสนุกให้พวกเราได้สนุกกัน
อืม อืมค่ะ
อาจจะมีทัวร์ในประเทศทัวร์ต่างประเทศทัวร์เอเชียทัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากสองเพลงนี้เขามีติดต่อเพลงอื่นมาบ้างไหมคะยังไง
ครับ มีครับมีครับมีทุกจริงๆแล้วไม่ได้มีเฉพาะญี่ปุ่นนะครับมีทั้งจีนมีทั้งเกาหลีเลยครับ
ค่ะ อืมอืม
แต่ว่าเราก็คอยดูว่า ไปได้แค่ไหนเพลงไหนไปได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าอ่าอ่าปลื้มนะคะ
ดีใจครับดีใจยินดีที่เพลงของเราไปโดยที่เราไม่ต้องไปครับ
อ่า
ไปแล้วแล้วก็ไปเนียนอยู่กับเขาเลยเป็นภาษาเขางี้
อ่า